ตอนนี้ยังคนอยู่ตับ Genshin Impact ซึ่งตอนเนี้ยนั่นนี่แค่นี้เรียกให้เราอ่านแค่ที่ตัวคอนตาต่อตัว แต่ตอนนี้นันค่อนข้างได้อ่านน้อยลงต่อสองครั้งที่ผ่านมา ผมอ่านแล้วแล้วต่อนั้นไม่ตาต่อคนอื่นอีกเลย แล้วตอนนี้ตอนนี้แค่ห้าโฮคนเดียวอีกแล้วครับ ซึ่งตอนนี้รู้ว่าทำไมเราคนอยู่กับเจ๊ได้นานขนาดนี้ ผมไม่มั่นใจแต่เขาว่า อืมเหมือนเคยพูดนั่นหลายรอบแล้วแล้วหลบตาอ่านข้อมูลตัวละครพวกเนี้ยนั้นค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดูเล่นๆตันนะ ที่ในเดียถ้าเป็นอีเวนต์ทั่วไปเนี่ยนันจะมีลักษณะที่เรียกว่า เราสามารถที่จะ อย่างเช่นถ้าผมเล่นอีเวนต์เนี่ยแล้วผมต้องตามแต่ไตได้เออเราไตตอนไหนต่อ เนี่ยเราแต่ที่สองที่สามอันที่สี่อันที่ห้าได้ใช่ไหมแต่ไออีเวนต์ถอน เรื่องราวตาเดินทางเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะไปหาตัวละครคนไหนแล้วตัวละครนั้นต้องไม่ค่อยเรียนด้วยนะ ตอนอ่านเราจะอ่านตอนแรกแต่อีกทีตอนสุดท้ายตอนนี้เหมือนกัน นะไปหาเจ๊ต่อนั่นท่านี้อันเดียวต่ออันเดียวไตนั่น แต่ต่อได้พอผมไม่อ่านนี่หลายอย่างในนันโดนลบหายไปหมดเลยในนะ เคยต่อในร้านรอบแรกผมเคยเห็นเธอฉินนะ เธอฉินรอบสองเนี่ย ผมเคยเห็นมาแล้วจริงๆนะ ในไทยเป็นตาโนโนอย่างเดียวแต่ผมเคยเห็นอยู่ แต่ผมที่ได้ตอนนั้นยังคนอยู่ในเรื่องอื่นๆอยู่ แล้วถ้าอ่านอันนี้ตายแล้วเจอแค่อันเดียวต่อ ต่อหยุดสิเออให้แต่ไหนต่อได้ละนั่นนี่เนี่ยอันไหนต่อแล้วนี่นานี่ อืม อะไรอยู่ร้านใต้ใต้ร้านเจ๊น้ำหอมเหรอ อืมอันนี้ต่อ นี่เลยแต่เนี่ย ขอความช่วยเหลือเต็มไปหมดเลยอ่ะ
まこと正義感あふれる善良なお方のようじゃ。
แค่ดูจะรู้แหละเป็นคนดีที่ซื่อตนอย่างที่ที่จริงๆเลย
神格さんがまっすぐで義情心ある女傑に育ったのもうなずける。
ในแต่ใจที่สอนจอนยุดหยินเจคนสิ้นเห ให้มีคุณธรรมที่ดีได้ โอ้โหทำหน้าภูมิใจแน่ๆเลยเนี่ยแทบจะไม่เต็มอาจารย์เลยอ่ะ
神格さんが助けてくれなかったら、
ต้องขอบคุณคนสิ้นเหอไหนนะ
子供が払ったモラはあの悪徳強盗団にぼったくられるところだった。
ท่านได้ได้เขาช่วยอะไร เราได้รู้ของฉันจ่ายไตต่อคนหัวโคตรตุ่มทัวใจดำพวกนั้นฮบไปหมดแล้วล่ะ
ずっと働き詰めだったお父さんに
ตอนแรกฉันตาสนาให้พ่อเพราะเขาลำบากนะคันชีวิตแล้ว
旅行でも楽しんでもらおうと思ったら、こんな詐欺集団だったの。
และนี่เคยมีความสดเลยอ่ะใครใจรู้ล่ะเป็นเรื่องหลอดโลฮันเซ คนหลอดดาว
本に
ใช่ใช่
しおりに書いてあったことも全部嘘だったというじゃないか。
ฉันยังได้ยินอีกแล่ เลยที่เขียนได้ในแผ่น ทัดโฆษณา
宿も実際は掘ったて小屋で、
ไม่ใช่เรื่องจริงเลย
食事は狭くしょうも
ห้องซื้อพิเศษอะไรที่ได้นั่น
ないものだったそうじゃ。
ที่ซื้อจะให้ตาท่อม จากที่จ้างให้นั้นง่ายๆเท่านั้น เรื่องอาหารยิ่งแล้วใหญ่ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยด้วยซ้ำ
何？
อะไรนะ
孝行心につけ込んで詐欺を働くとは
อ่านความตันยูต่างๆทำโหติดหลอดหายแบบนี้นั่นเหรอ
許さん。
ถ้า ฉันในทานต่อยเท้าไตแน่
お、落ち着いてくれ。
โอ้ใจเย็นตนเจ้าของหัวใจเราคนนั้น
悪徳業者の社長は自ら洗顔軍に出頭し自首したそうだ。
แต่นานตัวต่อขานเอแล้วล่ะ
モラを返してもらった時は
ต่อเขาคืนโนไล่ฉัน
顔があざだらけになっておった。
ได้หน้าของเขาคันแดนทั้งมั่วไปหมดเลยละ
万民堂の白髪の女性に
ภายในเซฮะฮาหลอดละ
どうか謝っておいてくれとあやつにせがまれて、
ให้คนเราขอพานเมตตาแต่จอนยุทธหญิงผมขาว แห่งท่าทานหลันเชนละต่อ
初めて神格さんが陰で私たちを助けてくれたことを知ったのじゃ。
โหดแล้วโหนในโลกโหนสิ้นเหอ แอบช่วยคนเราอย่างลับๆด้วย
せめて礼を言わせてもらわねばと、
เพราะนั่นแหละนี้คนเราได้ตั้งใจขอบคุณนะ
こうして訪ねてきたんじゃ。
そうか。
เออ ดีได้สิ้นเห
もしやあやつ、とうに気づいておったのか。
แต่ยุ เลื่อนเลื่อนหลานนะแต่แรกแล้วจะใช่เหรอแท้
うん。
ไอแฮม
よく行く者は鉄石なし。
ตาทำความดี ในสำเร็จแล้วทำเพื่อที่เสียแล้วนะ
かねてよりこう教え込んできた。
หอนี่ฮีตาตีโหดแล้ว
あまりかしこまらずともよい。
ผู้คนนี่ต้นเตอดเตนใจตันแล้วนะ
なるほど。
ฉันเป็นพ่อครัวตัวยาดินจริงเลยนะ
教育の賜物だな。
คุณสอนได้ดีมากเลยนะ
頭が上がらん。
神格は口数こそ少ないが、
สินแน่สิ้นเหเป็นเด็กที่เงียบถึมและพูดน้อยแต่เธอนี่หลัดในตาทำสิ่งต่างๆถอนตัวเอง
行動には筋が通っておる。わらわ、私はあの子を見守りつつも、
ถึงเชื่อนั่นและคอยสนับสนุนเธอ
あまり干渉しないようにしているのだ。
และจะไม่ค่อยเข้าใจแท้แจนแต่การตัดสินใจของเธอเท่าไหร่
当初、
ตอนแรกสิ้นเหตาสนาทัว
神格も私を守って観光団とやらに申し込んでくれたのだが、
ตตาลิตาอะไรนั่นให้ฉันเหนือนกัน
その後、
แต่สุดท้ายตับยืนตาแรก
目的地を国外に変えた。
จนฉันไปเที่ยวต่างประเทศแทน
今思えば、あの子なりの算段があったのだろう。
ตอนนี้นาทีดูแล้วเธอคนนี้แหนตาของตัวเองนั้น
<laughs>
ฮ่าฮ่าฉันเถอะ
まったく、
เด็กน้อยค่อยๆเติบโตขึ้น
子供たちはどんどん成長してゆく。
คนแต่อย่างฉันต้นต่อยพวกเขา
師匠にできることは、
ไต่สนไทยด้วยตัวเองแหละ
自由を与えて見守りつつ、
และฉัน
成長を喜ぶことくらいだろう。
จะใช้ชีวิตแบบผ่อนคลาย และมีความสุขด้าน
国外旅行とはなんと素晴らしい。
ไปเที่ยวต่างประเทศ คุณจิ้นเหอท่านเป็นเด็กตะตันอยู่จริงๆ
はあ、
เฮ้
外国になど行っておるうちに行けるかどうか。
ไม่รู้แหละ ตอนฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่โชคดีเธอ
と大金がかかるんじゃろうの。
ออกไปดูโลกภายนอกได้แล้วแต่ แต่นี่ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่แต่แน่
お父さんにも行かせてあげたいな。
ฉันต้องอยากออกได้เติมหูเติมตาแต่ข้อเหนือนตันแต่เงินน้อยตอนนี้
カウンさん、
แต่หุ่นแทโฮในหือสาเตอ
おすすめの場所はあるか？あんたの審美眼ならきっと間違いないじゃろう。
ช่วยชี้แนะหน่อยได้ไหม แล้วยอมของหุ่นไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าเราเลือกตามหุ่น เย็นในต้องรับรองแน่ไม่ทานพลาดแน่นอน เฮ้
私も素人ゆえ、
ในขนาดนั้นเหรอ
おすすめとまでは言えないが。
ฉันได้ผู้เชี่ยวชาญ ในสานะชี้แนะอะไรได้เหรอนะ
もし興味があれば、
ถ้าคนสนใจ
今回の旅の見聞や景色をまとめてみたのだ。
ฉันบันทึกการเดินทาง หรือถ้าจะตอบทิวทัศน์ด้านส่วน
自由に見ていってくれ。
ที่ฉันพอแดนตันให้ได้อยู่
人がいっぱいいるな。
คนเยอะจังเลยอ่ะ เอ๊ะ
お
จิ้นเหอ
しんたくもいるぞ。
ก็อยู่ด้วยนี่นานี่ สัตว์ดีนะจิ้นเหอ พวกเขาคุยกันอยู่เนี่ย
先日ぶりだな。
สวัสดีฮึดเฮิน
ちょっとだけ話が聞こえたけど、
ทีเนี้ยได้ยินเสียงท่านท่านี้เลยนะ
あいつらは悪徳観光団を懲らしめた新閣にお礼を言いに来たんだよな。
ผู้คนของคนจิ้นเหอ ถ้วยสัตว์ตาตุ่มทัวใจดำพวกนั้นเหรอ
ああ、おそらくな。
จานเดือนหนึ่งน่าจะใช่นะ
ほー。
อ๋อไม่ใช่สิ
え、いやいや、おかしいだろ。
ถ้าของคนเธอแล้ว
なんで新閣へのお礼なのにカンなんか釣り囲まってるんだよ。
และทำไม ทาแต่ในล้อมเท้าแทตอนเนี้ย
師匠の話術は素晴らしい。
อาจารย์ฮัจจากตาสนทนาให้เด่นเล่น
人々が引きつけられるのも当然のことだ。
ต้อต่อตีนั่นแหละที่ทุกคนน่ะโหดเดินเดือดท่าหาอาจารย์นะ
もし観光を取り消さず
อีกอย่าง ถ้ายกเลิกตาสนะ
師匠が参加していたとしても、
พออาจารย์เข้าร่วมทัวร์เนี่ย
きっと師匠ならば観光中不審に気づき、
ต้องเห็นพิรุธ และถ้าในลำเนือเหนือตานั่นแหละ
自ら事を正したはずだ。
อาจจะหนัดตาก็ได้นะ
そうすれば今と同じように、
เพราะนั้นสุดท้าย ผู้คนทะเล
皆は師匠を囲んで
ทายได้ล้อมอาจารย์ยังไงแหละ
礼を言っていたのだろ
เช่นแรกได้ยังไง
う。いずれにせよ、
อาจารย์ผู้คนแต่ความทลบนี้นะ
師匠は称賛に値すると思う。
もしかして、
หรือร่าที่เส้นเหอยืนตาล
新閣が申し込みを取り消したのも、
เดี๋ยวเลิกตาสนะ
観光団に裏があるって気づいたからなのか？
ต่อขอรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ตุ่มทัวนั้นน่ะหนีฮิโร่รันยาน
あへへ、
ฮิฮิ
先を見据えての行動だったんだな。
สมแล้วเป็นลูกศิษย์ของท่านเซียน ทิศได้ละเอียดรอบคอบขนาดนี้เลย
さすが仙人の弟子だぜ。
จะใช่หรือเปล่าเนี่ย
いや、そうではない。
เออตั้งแต่แล้ว
社長を訪ねた時、
ตอนที่หอเรียนนัดจำทีนแต่เจ้าหอนถั่ว
彼は酔っていた。返金は断られたが、
เขาปฏิเสธไป
酔った勢いで
เขาเติบโตเล่นและขนมให้ฉันสัน
毎度ペラペラと喋ってくれたのだ。
ฮอลิส จุลาพอเห็นท่านไม่ยอมให้ความร่วมมือ
さらに、一向に返金に応じてくれなかったゆえ、
ฉันก็เลยหันมาใช้ตำรันแต้หาแทนนะ
拳で解決するほかなかった。
ที่แท้ในแดดนี้นี่เองเหรอ
そ、
อ๋อ
そうだったんだな。
ที่แท้ในแดดนี้นี่เองเหรอ
はっ、
นะ
自業自得だ。
น้ำเท้าสองคนโดนนะแต่นี่เขาเรียกว่าทำชั่วได้ชั่ว
墓穴を掘ったってやつだな。とにかくハッピーエンドでよかったぞ。
แต่ ในยังไงอ่ะ ต้องถือได้
獲物は罰を受け、
ลงเอยด้วยดีแหละ
みんなは損すれば済んだ。
คนชั่ว รับบทลงโทษ
カイモンも上機嫌だしな。
ผู้คนต้องรับสิ่งที่เสียใจกลับคืนมา ทางโฮเองต้องมีความสดเหมือนตัน
そういえば、
พอเขาเห็นเล่นตาเลยเอง
主らのおかげで、
ตาเดินทางของอาจารย์ตอนเหนือเสนอได้นะ
師匠は楽しい旅ができたようだ。感謝する。
หอโหฮาแน่เลย ไม่เป็นไรนะ
師匠は我ら弟子に、
อาจารย์ซื้อของขวัญพิเศษในฉัน
たくさんの土産を買ってきてくれた。
แต่สิทธิ์ที่หญิง และสิทธิ์นอนเยอะแยะเลย
味は様々だったが、
รสชาตินี่เหมือนกันเลยด้วย
我は
ใช่ด้วยเอาแต่
モンド土産をもらった。
และรสชาติของนอนสเตดด้วยแหละ
ええ、
ว้าวแต่หอมตีนหมดเลยเหรอ
全部食べ物だったのか。うん、
หนีอะไรด้านเหรอ
嫌なやつだ。
ถ้าเธอตีคนเดียวไม่หมดแล้วต้อ
一人で食べきれなかったら手伝ってやるぞ。
ฉันช่วยตีนได้นะฮิฮิ เอาอีกแล้วแต่ขอเขาตีนเนียนๆอีก
風車アスターにセシリアの花、
พอได้ตีนแล้วอร่อยแต่ไอ้นั่นซะอีก
それからドドリア。
ใจนั่นอย่าตีนนะ
これは星人より食べやすかった。パイモンも食べるか？
え、
เฮ้ย
生で食べるのか？
ตีนดิบๆเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เอาด้วยหรอ
遠慮
เธอไม่ได้ไม่สบายตอนไหนใช่ไหม
しとくぞ。師匠お腹壊してないか？
特に異常はない。
ตอนไหนนะ ตีนไม่ได้เหรอ
生ではいけないのか？
ฉันได้แล่เหนือแต่ไอ้นั่นซะอีก
星人と同じ食べ方をするのかと思ったが。
精神も普通は生で食べないんだぞ。
ต่อให้เตะนั่นจริงๆนะ พวกเราเนี่ยทานตีนดิบๆแล้วนะ
植物ってのは調理してから食べるんだ。
ตดตีแล้วถ้าเป็นพืชน่ะ เราเอาทำเป็นอาหารแน่ใช่นี่นั้นนี่อร่อย ตั้งแต่เริ่มตอน
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
では、
เดี๋ยวถ้าได้ไปให้ทานหลันเชนแล้ว
後で万年堂に持って行って、
ฉันจะเอาไปให้
ウ師匠に尋ねてみよ
เชฟหนาวช่วยศึกษาดูนะ ถ้าศึกษาเสร็จแล้วคราวหน้าพวกเราติดได้ตันนะ ชินเหอ
う。うむ、
อ่ะ
約束だ。
ตอนตามนี้เลย
主らに伝えたいことがある。
แต่ต่ออื่น ฉันมีเรื่องอยากบอกแต่เธอหน่อย อะไรเหรอ
こたびは、
ทันนี้ที่เธอตับนา
こうして竜栄港に戻ってきてくれて、
เจอห้าเลยหลีเย่ ไม่ใช่แค่อาจารย์นะ
師匠だけでなく、
ที่ดีใจแน่
我も嬉しかっ
สำหรับฉันเอง ติดเรียนหน้าตลาดใจเหมือนกัน
た。改めて、礼を言う。
เพราะนั้น ฉันขอบคุณเธอแน่ๆเลยนะ ชินเหอ
また会えるのを
และแน่
楽しみにしている。
ได้เจออีกเร็วๆนี้นะ เจอแต่เร็วนี้เนี่ย เจอแต่เร็วนี้ ตอนที่ดอดแล้วขนาดนี้เลยเหรอ
またとは、
เชยินไหนแล่
相手との再会を期しての言葉だと聞いた。
และเจอกันไหน ในหินใต้เข้าใจอีกแทน เวลาลูกค้าในร้านตีนท่าเสร็จ
店の客は食事を済ませた後、
และได้ยิ้มพูดล่า
いつも笑顔で、
และเจอกันไหนแต่อีกสายเสนอ
またと言ってくる。主らにまたすぐに会えるよ
ความไหนของใช้ที ฉันเอง
う、願っている。
ต้องอยากเจอเธอเร็วเหนือกัน ใช่แล้ว เราจะได้เจอแต่เร็วนี้แน่นอน นั่นในอ่านในเรื่องของ เอ่อทาโฮแล้วอ่านเรื่องสิ้นเหอหาแล้ว อ่ะแต่เอาเถอะ อืม อ่ะต้องตรวจสอบอย่างหน้าเดือดอีกแล้วนะ หลิวเย่ในนีไทยนอนสแตทต่อ อืม อีกแล้วเหรอผมต้องนอนดูอย่างนี้ด้วยนะ ตอนตรวจสอบในท่านในเอซูน่าที่นั้นไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ทำไมในเล่นตอนนี้นันจะดูหนุนจะหยุดหยุด นันจะได้อัพถี่เหมือนตอนที่เราได้อ่านตอนนั้น เอซูน่าโคโคนี้ตอนไหนไหนล่ะเออแต่โคนี้นั้นในอันสุดท้ายแล้วนะ อืม ตตีถ้าผมตัวแผนที่เนี่ยนั้นต้องเห็นตัวฮอนสักคนแล้วใช่ไหมล่ะ ผมยอมได้ท่านไปดู ผมไปดูในเมืองอื่นที่นี่น่าเป็นไปได้ แต่นัดลานต้องไปดูด้วยเนี่ย ตอนเตนด้วย ตัวอย่างนี้คนเหลือแย่เลย อืมต่อให้ผมรีเซ็ตไตนั้นต้องไม่มีอะไรเพิ่มหน่อยแล้วนะ ทุกอย่างต้องรอรันใหม่อย่างเดียวตายได้อ่านรายวันได้แล้วตอนเนี้ย รายคนรายวันอะไรนั่นจะอ่านช้าขนาดนี้นะ อืม ก็สรุปว่าอ่านทาโคในน่าเป็นตอนสุดท้ายละ นั้น เดี๋ยวดูราชนีอีกหรือเปล่า ผมไม่เหลือเธอฉินอยู่อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้อ่านครบแล้วเขาหน้าตดร้อยให้เราอ่านอีกรอบนึงอย่างแน่นอนเลย นันทนแน่นี่ตอนเดียวแล้วไม่เคยเจอตอนอื่นอีกเลยเฮ้
さすがリーユージン。中原のもつ焼き
ผมตรวจจนครบแล้วล่ะนั้นนั้น ตอนที่ไรนาด นั้นไปเลยดีต่าครับ